เกษตรจงส่งความรู้
หนอนห่อใบข้าว ศัตรูร้ายความงาม ระบาดช่วงไหน ในวันที่มีฝนตกสลับแดดออก และสภาพอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นปัจจัยหลักในการก่อให้เกิด การระบาดของหนอนห่อใบ สวัสดีครับ หนอนห่อใบข้าวหรือโรคใบขาว เกิดจากผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่ง และในช่วงที่เป็นตัวหนอนแทะผิวสีเขียวของใบข้าวนั้น จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด วัน ลักษณะการทำลายการแทะผิวใบข้าวที่เป็นพื้นสีเขียว แล้วจะใช้ใยเหนียวเหนียวที่สกัดจากปาก ค่อยๆดึงขอบใบข้าวทั้งสองด้านม้วนเข้าหากัน จะทำให้ใบข้าวมีพื้นที่สีเขียวน้อยลง สร้างความเสียหายให้กับต้นข้าวได้มาก การป้องกันกำจัดรายละเอียดตามคลิป สวัสดีครับ